Ly mà chúng ta có hai vận động viên
รายการ แปดร้อย เมตรชายนะครับ
Giang Văn Dũng
รอบชิงชนะเลิศ
cũng là Joshua Robert
ไทยมีส่งนักวิ่งอยู่สองคนนะครับ มีจิรายุแล้วก็โจชัวโรเบิร์ตเอ็กกินสัน
Robert Atkinson
โจชัวเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย
số bảy
ก็เป็นตัวเต็งของ
Trần Văn Đạt
รายการนี้นะครับ
ở đường chạy số hai.
ตอนนี้กำลัง
Đây là vận động viên đã giành huy chương vàng
เริ่มแนะนำตัว
ở nội dung bốn trăm mét nam
ของนักกีฬา
vào ngày hôm qua của Thái Lan.
ก็เป็นที่จับตามองนะครับ เพราะว่าโจชัวได้เหรียญทองมาสองเหรียญแล้วทั้งผลัดผสม สี่คูณสี่ร้อย เมตร แล้วก็ สี่ร้อย เมตรชายนะครับ ก็มีนักกีฬาไทยอีกคนหนึ่งก็น้องจิรายุ คนนี้ก็น่าจับตามองเพราะว่าหน่วยก้านค่อนข้างดีสูงยาวนะครับ ตอนนี้กำลังออกตัวแล้ว ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ
Bây giờ thì các vận động viên
ช่วง ร้อย เมตรเนี่ยจะอยู่ในลู่ของตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นกรวยสีเหลืองๆเนี่ยสามารถตัดลู่เข้ามาในลู่ในได้ สำหรับ แปดร้อย เมตร จะเป็นการวิ่งประคองเกาะกลุ่มไปนะครับ เพราะว่า แปดร้อย เมตร เป็นการวิ่งสองรอบ
vận động viên
นักวิ่งบางคนก็จะเก็บแรงเอาไว้เพื่อจะไปสปรินต์ช่วง หนึ่งร้อย และ สองร้อย เมตรสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็นักกีฬาไทยสองคนเกาะกลุ่ม อยู่ที่สามที่สี่อยู่นะครับ
của vận động viên của Thái Lan Joshua Robert Atkinson.
ผ่านไปแล้ว สามร้อย เมตร ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ สี่ที่ห้า
Tiếng hô Đảng ơi cố lên vận động viên Trần Văn Đạt.
นักกีฬาแต่ละคนพยายามเกาะกลุ่มอย่างนี้นะครับ แล้วก็ช่วงระฆังดังตอนนี้
Tăng tốc
พยายามทำความเร็วแล้ว
vòng nữa.
โจชัวก็พยายามสปีดแล้วครับ เพื่อไม่ให้คนนำเนี่ยทิ้งห่างไปมาก เพราะว่ามันมีผล
Dũng cũng đã bắt đầu tăng tốc.
ต่อ สภาพจิตใจนะครับ ถ้าเกิดห่างไปมากเนี่ยเราก็อาจจะรวบไม่ทัน แต่โจชัวมีสปีดท้ายที่ดีครับ ดูตั้งตั้งแต่รายการ สี่คูณสี่ร้อย เมตร กับรายการ สี่คูณ รายการ สี่ร้อย เมตรนะครับ
Joshua
โจชัว จะสปีดรวบนักกีฬาช่วง
Atkinson đã bắt đầu vượt lên.
หนึ่งร้อย เมตรสุดท้ายเนี่ย โจชัวจะมีสปีดที่ดีมาก ตอนนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไทยน่าจะได้ที่หนึ่งที่สองนะครับ จิรายุควบ
Văn Đảng cũng đang cố gắng để vượt lên.
มาแล้วจิรายุอยู่เลนนอก โจชัว
Trần Văn Đảng đang phi lên như một tia chớp. Anh giành được
ได้แล้วครับ เหรียญเงิน เหรียญ
chiếc huy chương đồng.
ทอง เป็นของประเทศไทย
Ở cự ly này vẫn là Joshua
โจ ชัวกับจิรายุ
Robert Atkinson.
ก็ดีใจกับเหรียญประวัติศาสตร์ของไทยด้วยนะ ครับไม่ได้
Vậy là vận động viên nhập tịch của Thái Lan
เหรียญทองครั้งที่แล้วก็ไม่ได้นะครับเวียดนามที่ได้ไป
Atkinson có thêm được một chiếc huy chương vàng nữa.
Ở nội dung tám trăm mét nam.
ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับสำหรับ โจชัวนะครับ
Qua là
ชื่อคล้ายๆกับนักวิ่งชื่อดังโจชัวเชปเตไก
bốn trăm mét nam.
อันนี้เป็นโจชัวโรเบิร์ตเอ็กกินสันนะครับ ลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย เนี่ยครับ ช่วง speed สุดท้ายทั้งจิรายุทั้งโจชัวก็หลับหูหลับตา คือตรงนี้นี่เป็นการปล่อยพลังก๊อกสุดท้ายแล้ว